ก็ วันนี้ จากที่เคยจัดสเปค คอมไปนะครับ จะเป็นมือสอง จะเป็นส่วนใหญ่วันนี้เราจะเปลี่ยนแนวมาครับมาจัดเป็นสเปคเป็นมือหนึ่งมั่ง แต่เอาแบบงบน้อยๆ พยายามให้น้อยที่สุด หรือจะเป็นอาจจะเป็นมือหนึ่งผสมมือสองก็ได้นะครับ แต่พยายามจะเป็นให้งบให้น้อยที่สุดเพื่อสำหรับ ผู้คนที่ มีงบน้อยจริงๆ แล้ว เล่นเกมได้ระดับกลางๆนะครับวันนี้เราจะพามาจัดกันเลยนะครับ โอเคครับแล้วเราไป ดูเลยครับ เว็บที่เราจะจัดสเปคกันก็มีอยู่ สามเว็บด้วยกันมีนี่ เจ ไอ บี Lazada แล้วก็ Advice นะครับ นี้เราจะ มาจัดกันในค่ายเอาถูกสุด นี้เราจะมาจัดกันในค่าย AMD มั้งนะครับ เพราะว่า AMD พักหลังๆนี้เขาก็ ตัว ซี พี ยู เขาก็จะมีการ์ดจอ อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องเป็นการ์ดจอบอร์ดจะมีการ์ดจออยู่ในตัวอยู่แล้ว ก็ถือว่าใช้ได้นะครับการ์ดจอเขา ก็มีตัว Vega สามเนี่ยที่เขา นิยมกันหน่อย นี่เราจะเคยเลยเขาจับมาใส่ในตัว AMD 200GE นะครับ เนี่ยตัวนี้ครับตัวนี้อันนี้จาก เว็บ เจ บี อันนี้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ แอดไว้อยู่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะ นั้นตัว ซี พี ยู นี้เราจะ จัดกันในเว็บ ของ แอดไว้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปบันทึกกันเลยครับ ก็เข้าไปดูหน้าตากันหน่อยนี่ครับ ตัวนี้ก็ทำอะไรมั่งนี่ครับสเปคด้านล่างนะครับเนี่ย มีกราฟิก ในตัว Radiant Radeon Vega สามนะครับโอเค ใช้ตัวนี้เลยครับ ซี พี ยู เราจะใช้เป็นนี่ฮะตัวนี้ครับ ครับวางลงไปเลย มา ตัวต่อไปแล้วก็จะไปดูเมมบอร์ดนะครับ เมมบอร์ดเรา AMD อะไรดีเอ่ย เมมบอร์ดเราก็ใช้ของ AMD เอ สี่ นะครับ AMD เอ สามสองศูนย์ M เอช ดี วี เอช ดี วี นี่เขาจะมี เข้าไปดูครับ เมมบอร์ดที่นี้จะมีพอร์ตต่อ ได้สามพอร์ตนะครับ พอร์ตต่อจอนะครับ นี่จะมี พอร์ตเนี่ย เอช ดี เอ็ม ไอ ดี วี ไอ D-Sub นะครับได้สามจอพูดง่ายๆโอเค แล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับเมมบอร์ด ของทาง เอส ไว นี่ราคา หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาท แล้วไปดูที่ เจ บี นี่ ทาง เจ บี ราคา หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาท ราคาเท่ากันครับ เอาไป เอ็ม บี นะครับ นี่ ครับนี่ ต่อไป แล้วก็จะไปดูแรมกันครับ เดี๋ยวเราจะไปดูแรมกันนะครับไป แรมเราก็จะเลือกเป็น โอ้เดี๋ยวผมต้องเข้าไปเช็คที่บอร์ดกันนะครับว่าแรมนี่มัน เขาให้อะไรเอ่ยเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว ดี ดี อาร์ สี่สองหกเจ็ดมีไหมเอ่ย สี่ศูนย์ราคานะครับ เราจะใช้แปดกิกนะครับแรม เอาเป็นแปดกิกเลยครับ ของ สี่จุดศูนย์ ตัวถูกสุด นี่นะครับ ประกัน ตลอดอายุการใช้งานครับ อ่า แรมก็ได้ครับ งบเรา ไปอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เลย เราอยู่ที่ห้าพัน สี่สิบบาทแล้วครับนี่เรายังขาด เอส เอส ดี อยู่ครับเดี๋ยวเราใส่เป็น เอส เอส ดี นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ Lazada เลยนะครับ อุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลเนี่ย ขายในประเทศไทยอยู่นี่ครับอยู่เจ็ดร้อย ยี่สิบห้าบาทนะครับตัวนี้ร้านนี้นะ อยู่ใน Lazada นะครับ นี่ ตัวนี้ครับเจ็ดร้อยยี่สิบห้าบาท รับประกันสามปีนะครับ โอเคเดี๋ยวก็แบ็ค เป็นตัวนี้นะครับ เอส เอส ดี ครับ ราคานะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับอันนี้ ห้าพันเจ็ดนะครับแล้วเหลือกันแล้วที่เราก็เหลือ เคสกับ power นะครับ เลือกเป็นเคมบริดจ์แล้วกันนะครับ กดเข้าไปดู เนี่ย เคมบริดจ์ โอเค หน้าตาก็พอใช้ได้อยู่ครับ เป็น เอ ที เอ็กซ์ เคสนะครับ แบ็ค วางแบ็ค ครับนี่เราก็เหลือ power supply บวก ซึนามิ สามร้อยหกสิบบาทใช้ตัวนี้ได้ครับ อ่าซึนามิโอเคนะครับ รวมแล้วครับ หกพันหกร้อยหกสิบห้าบาทเนี่ย ราคานี้นะครับสเปคมือหนึ่งเลยครับอันนี้ หกพันหกร้อยหกสิบห้าบาท อ่าวันนี้เราก็จะมาดูว่าสเปคเนี้ย พอจะเล่นเกม อะไรได้ไหวไหมครับเดี๋ยวผมจะอ้างอิงจากตัว ซี พี ยู นะครับ อ่าอ้างอิงจากตัว ซี พี ยู แล้วการ์ดจอในตัว ซี พี ยู เป็นหลักนะครับ แล้วตัว ซี พี ยู ตัวนี้ถือว่าโอเคนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
It's the opening match day, Champions League group stage, match day one underway. And the old lady of Italian football going with, could he really have taken on the shot from that acute angle, Lee?
You're judged by your play on the pitch, and some of that play is decision-making, and he made a poor decision there.
Well, a few years ago, there were many who wondered if Dortmund would still be around, but they certainly bounced back and, of course, got to the Champions League final in twenty thirteen. They are a fabulous football club, Lee.
Well, they are, and one word springs to mind for me, charisma. Really like this club. I think they've got everything that a neutral watching a game in the Champions League would cherish. Great ground.
โอเคครับอ่าวันนี้เราก็ได้ทำการจัดสเปคอ่าให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ในราคามือหนึ่งนะ ไม่เกิน เจ็ดพัน บาท ก็ใช้ได้อยู่นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆท่านใดชอบก็มีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆท่านใดที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อไว้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ